Spoil หลุดเกี่ยวกับตัววาเนสซ่านั่นเองนะฮะ เราจะมี skill มาคุยกันแล้วในคลิปนี้ ดังนั้นจะตอบว่าควรสุ่มตัวไหนหรือไม่ควรสุ่มตัวไหนมีตัวไหนหรือไม่ควรมีเนี่ย เอากันตรงๆกันตอบโคตรยากเลยนะปัจจุบันนะ เนื่องจากแม่งเก่งทั้งคู่เลย โอเค แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวผมขอซักเอ่อเรียกว่าอธิบายในส่วนของ skill วาเนสซ่าเลยเดี๋ยวค่อยสรุปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับผม เอาละอันดับแรกเลยเอา skill ให้เห็นก่อนนะในส่วนของ skill โจมตีธรรมดาเนี่ยหลังจากตีปุ๊บลบ เอส พี สาม เพื่อนๆฟังไม่ผิดลบ เอส พี สาม นะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าหากใครที่อยู่เล่นตี้แดงเนาะแล้วก็ถ้าหากไม่ได้รัด turn ขนาดนั้นน่ะแม่มดอาจจะไม่ได้ออก ulti เลย หมายความว่าแอสซ่าจะไม่แรงไปเลยโดยทันที เช่นเพื่อนๆอีกสามตัวจะโดนฆ่าและแอสซ่าจะโดนฆ่าตัวหลังสุดโอเคไหมอันนี้คือประเด็นแรกเลยนะคือแค่ลบ เอส พี สามนี่ก็บรรลัยแบบบรรลัยไม่รู้จะยังไงแล้วนะในส่วนของตัวละครโนเอลครับสมมุติว่าถ้าเจอโนเอลเนาะอ่า ulti ไม่ได้เรียกว่าถ้าหากใครมี barrier อยู่ก็ฆ่าไม่ได้นะครับแม้ว่าจะมีอ่า Dragon Spear แต่มันไม่แรงขนาดนั้นถ้าไม่ใช่ท่า ulti ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยแม่งล้างแบบล้างล้างตัวตีธรรมดาโดยสิ้นเชิงอ่ะคือ เอส พี ไม่จะหายเรียบเลยอ่ะเนี่ยเป็นแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือเก่งคือแค่นี่แค่ skill หนึ่งเนาะโอเค skill ที่สองนั่นเองนะฮะทำให้ศัตรูติดใบเมื่อกี้ลบ เอส พี ทีนี้มึงใบโอ้คือลบ เอส พี เราใบต่อเหรอเวอร์ไปไหมแต่ใบเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ skill ที่สองได้ซึ่งแน่นอนสมมุติว่าถ้าหากเราเล่นเป็นตัวริวเนาะ ตีธรรมดาคือดึงอ่ะดึงวันเดซ่าตัวนี้ขึ้นมาตีแม่มดให้ไม่สามารถใช้ ulti ได้เนาะจากนั้นใช้ skill นี้ต่อใส่ตัวแอสซ่าก็ได้หรือจะใส่ใครก็ได้ที่เช่นอาจจะเป็นตัวละครจูเลียสก็ได้พอ skill สองไม่ได้ก็จะไม่โดนลด turn เฮ้ยไม่โกงมากนะครับโอเคอันดับต่อมาครับในส่วนของท่า ulti เนาะหลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งปลดอาวุธลงก็คือเรียกง่ายๆว่าสร้างความเสียหายลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มในส่วนของลด ความ speed อะคล้ายๆตัวจูเลียสนะครับสูญเสียความคล่องตัวคล้ายๆจูเลียสเลยเว้ยบึ๊บหายเลยอะคือแบบ <laughs> หนึ่งลบ เอส พี สองลด damage พร้อมกับในส่วนของความคล่องตัวเนาะแล้วก็ใบอีกคือแม่งสถานะจัดๆเลยคือไม่รู้จะพูดยังไงอะและถ้าประสานนะครับลดความคล่องตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คล้ายๆตัวจูเลียสครับตีปุ๊บแล้วลดความคล่องตัวคล้ายๆกันไม่น่ามีอะไรมากมายเนาะแต่ที่มันสำคัญคือ skill หนึ่ง สอง สามนี่แหละสำคัญทั้งหมดเลยตัวละครเนี้ยน่าจะเป็นตัวแรกด้วยซ้ำมั้งจากที่ดูอะ skill แบบมันสำคัญแบบพลิกเกมได้เลยอะถ้าใส่ถูกตัวนะโอเคในส่วนต่อมานะครับเมื่อเริ่ม turn หากพันธมิตรฝั่งเราเป็นคนละสีอ่าที่ไม่ใช่สีดำอ่ะเออเอาว่าเป็นคนละสีแล้วกัน จะติดสถานะเงียบงันอันสมบูรณ์อันเนี้ยผมไม่รู้คืออะไร อันเนี้ยเป็นไฮไลท์อยู่เราตอบไม่ได้นะสถานะเงียบงันคืออีหยังวะอาจจะเป็นในส่วนของทำให้ศัตรูติดใบ้ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวเกมเปิดก็น่าจะได้เห็นแต่ว่าแค่ skill ปกติก็ดีชิบหายแล้วโอเคอันดับต่อมาครับสองดาวกับห้าดาวเนาะ ถ้าหากสองดาวถึง turn ที่สามสิบแล้วยังไม่ตายจะให้ผลลบ เอส พี แปด กับศัตรูทั้งหมดเลยครับอันนี้คือประเด็นแรกนะยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่สองดาวเนาะแต่ห้าดาวอันนี้หนักจริงเมื่อถึง turn ที่สามสิบแล้วจะทำให้เพิ่ม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดเช่นสมมติตีแสนหนึ่งแม่งล่อแสนแปดทันทีคือถึง turn ที่สามสิบเรียกง่ายๆว่าแทบจะการันตีในการชนะเลยอะเรียกอย่างนั้นเลยนะคือแอสซ่าโนเอลถึกให้ตายโดนอันเนี้ยแม่งไม่รอดทุกตัวจริงๆเพราะขนาดตัวละครชาลอตลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือลดแล้วยังแรงอะแต่นี่มันแปดสิบเกินมันเกินนะครับคือแรงชิบหายโอเคเอ่ออันนี้เป็นในส่วนของเวลร้อยยี่สิบห้าเนาะเพิ่มพลังแล้วก็ป้องกันเพิ่มพลังชีวิตอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยเวลร้อยเล่นได้แล้วหรือเปล่าคำตอบคือใช่นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อหน้าการ์ดเนาะก็คือเมื่อถึง turn ที่สามสิบโดยไม่ตายลดพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับก็คืออันแรกเนี่ยจะโจมตีเพิ่ม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะลดพลังป้องกันอีก ไม่ผิดนะคือเพิ่มพลังโจมตีฝั่งเราเช่นเราตีพันหนึ่งจะเป็นพันแปดแล้วทีเนี้ยถ้ามีการ์ดของเธอจะลดป้องกันอีก มึงบ้าแล้วเช่นสมมุติเราตีพันหนึ่งมันอาจอันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือศูนย์ดาวเนาะมันอาจจะโอ้ผมไม่รู้นะห้าดาวมันอาจจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะอันนี้แค่สมมุติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะเอาว่าแปดสิบเท่ากันอ่าเพิ่ม damage แปดสิบลดแปดสิบเรียกง่ายๆก็คือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบโอเคป่ะตี หนึ่งพัน แม่งล่อไปโอ้ สองพันหกร้อย อ่ะแต่มันไม่ได้ตี หนึ่งพัน ไงส่วนใหญ่ตีกัน สี่หมื่น เนาะ สี่หมื่น ก็บวกเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะแสนสองตีธรรมดาตายทุกตัวครับแม้ว่ามีบาเรียก็อาจจะเอาไม่อยู่เนาะก็คือแบบโอ้โหแม่งโกงแบบ โกงจัดๆอ่ะโอเคอันนี้คือในส่วนของตัวละครวาเนซ่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจในส่วนของ skill ไปแล้วนะแล้วก็หน้า skill ทีเนี้ยเป็นตัวละครที่สมควรจะต้องมีไหมเอาผมบอกเลยแม่งสร้างขึ้นมาเพื่อ พี วี พี โดยเฉพาะเอาล่ะทีนี้ถ้ากลับมาที่หน้าจอของเราผมอยากจัดคู่ปาร์ตี้ให้อันนี้คือแบบ เราต้องคุยเรื่องร้อยยี่สิบห้าเนาะเพราะว่ามันกำลังที่จะอัพแล้วเนาะก็คือเอามาบอกให้เพื่อนๆเข้าใจกันนะตรงนี้เลยนะครับโอเคขอออกขอออกขอออกและทีเนี้ยเอาตัว โซละเข้ามาเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับถ้าหากโซละเวลร้อยยี่สิบห้าลด
俺は俺のやり方でやらせてもらう。
เอส พี จากหนึ่งเป็นสอง ย้ำ หนึ่งเป็นสองหมายความว่าหากวาเนซ่าลด เอส พี ไปแล้วแล้วหลังจากนั้นตัวละครโซล่ากลาง skill ที่สองถ้าใครโจมตี เอส พี ลดจากหนึ่งเป็นสองโดยทันทีอีกฝ่ายแม่งไม่ได้ออก skill ulti เลยแบบแทบจะการันตีแล้วนะโอเคป่ะนี่ยังไม่รวมกับการใบ้นี่ผมลบออกแล้วนะเอาแค่ลบ เอส พี เท่านั้นโนเอลเก่งให้ตายใช้ ulti ไม่ได้แม่งฆ่าไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอไอสองตัวเนี้ยแม่งบรรลัยชิบหายเลยผมบอกเลยคือถ้ามันได้คู่กันนะนะบรรลัยสุดๆคืออ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างปาร์ตี้ที่ผมคิดว่ากำลังจะทำ และจะเล่นอ่ะอันนี้ยอมรับกันตามตรงก่อนนะครับว่า ผมสนใจตี้นี้อ่ะโอเคเอาตัวละครให้ดูก่อนว่าตี้นี้เป็นยังไงตัวแรกนะครับคือในส่วนของเฟโกเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวละครเกนนั่นเองครับมันดียังไง เนื่องจากว่าอ่าตี้แบบเนี้ยนะข้อดีของมันเลยอ่าเดี๋ยวนะนะขอหายตัวละมันไม่ครบสูตรอ่าโอเคสูตรของมันเป็นประมาณนี้ครับ
男ならビビってねえで
อีกตัวหนึ่งคือตัวฟรีอาจจะเป็นชาร์ลอต
かかってこいや。
สูตรนี้ดียังไงแต่เกต้องห้าดาวนะสูตรนี้เปิดมาแมกนาไม่ต้องมีดาวเลยก็ได้เนื่องจากเปิด
何をやっているんだ私は。
turn มามันจะไฟไหม้หลังถึง turn ศัตรูถ้าห้าดาวไฟแม่งจะไหม้ขึ้นเรื่อยๆแล้วในส่วนของเฟโกปึ้มเดียวหายเลยและไอเนี้ยเพิ่มทะลุเจาะเกาะโอเคป่ะปึ้มเดียวคือเรียบไม่ต้องพูดเยอะขั้นต่ำไฟไม่สองก็สามไม่สองก็สาม stack แน่ๆผมบอกเลยว่าการันตีแบบแน่ๆด้วยแล้วทีเนี้ยไอตัวแมกนาเราก็ใส่ในส่วนของแอสซ่าหรือตัวแท้งเพื่อให้จากสองเป็นสามเนื่องจากว่าไอตัวละครที่เป็นแนว damage ส่วนใหญ่ stack สองแม่งตายทุกตัวโอเคป่ะที่มันไม่ตายก็คือคนของหนาๆเช่นอาจจะเป็นตัวชาร์ลอตอ่ะแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าไอเนี้ยมันล้าง barrier เห็นไหมเออผมเลยเอ้ยตีนี้แม่งน่าสนใจว่ะเอาล่ะแต่ทีนี้พอมาเห็นชาเอวาเนซ่าเท่านั้นแหละเนื่องจากอ่ะมันถึง turn วาเนซ่าแน่นอนอยู่ละหากวาเนซ่าหรือโซละเมื่อกี้ที่พูดเนาะลบ เอส พี เฟโก ulti ไม่ได้แม่งฆ่าได้แค่ตัวเดียวชัดเจนยังมันฆ่าได้แค่ตัวเดียวดังนั้นน่ะถ้าหาก ulti ไม่ได้ตี้นี้ไม่น่าเล่นหรือเปล่าใช่บอกเลยว่าใช่อันนี้คือตี้ที่ผมสนใจที่ผมกำลังจะทำนะคือแบบคลิปหายตี้ที่กูคิดไว้คือจบเลยเห็นป่ะอันนี้คือตี้แรกที่ไปเนาะอ่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวผมอ่าเรียกว่ายกตัวอย่างอีกหนึ่งอันแล้วกันเป็นตี้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอันนะครับเช่นตี้แบบเนี้ยมันดียังไงอันนี้คือบอกก่อนนะว่าว่าเป็นแนวแท้งยกตี้เลยนะแท้งยกตี้คือเน้นเลือดเลือดเลือดและเกาะโอเคไหมอ่าเซตนะเลือดสาม สามตัวขวานะครับเซตนี้ดียังไง turn แรกให้แม่มดใช้ในส่วนของท่าสองหลังจากศัตรูติดสถานะเมื่อไหร่และถึง turn ศัตรูเกมันจะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเพิ่มไปเรื่อยๆทุก turn ของศัตรูโอเคป่ะเอออันนี้คืออีกตี้หนึ่งที่ดีแล้วทีเนี้ยถ้าหากวาเนซ่าลบ เอส พี แม่งก็ไม่เกี่ยวแล้วไงมันไม่ได้มีส่วนอะไรกับเราเลยถูกป่ะเพราะว่าแม่งจะโดนลบ เอส พี หรือว่าเก็บ stack นู่นนี่นั่นมันจะโดนลบไปเรื่อยๆดังนั้นเลยเป็นอีกตี้หนึ่งที่ผมสนใจเหมือนกันก็ไม่ตี้อันนู้นก็ตี้อันเนี้ยอันเนี้ยคือที่ผมคิดว่าจะเล่นนะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอมีวาเนซ่ามาผมบอกเลยตี้เปลี่ยนว่ะเอออันนี้คือยอมรับกันตามตรงเลยนะเพราะว่าถ้าเจออย่างเมื่อกี้ไปอ่ะเอากันตรงๆอะนะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยคู่เนี้ย
俺は俺のやり
ลบ เอสพีดีกว่าไหม
無事勝ったらハグしてあげるわ。
<laughs> คือแม่งตี้ใหม่มาเลยนะแล้วก็ทีเนี้ยอาจจะอาอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เอออาจอาจจะเป็นงี้ก็ได้เพราะว่าลบเอสพี
お前が何者か見せてみろ。
อีกฝ่ายก็ ทำอะไรเราไม่ได้แล้วอะถูกป่ะเออจะเล่นงี้ก็ได้นะหรือหรือหรืออันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจูเลียสจะมีการ์ดอันที่สองมาด้วยเนาะ แบบแนวไอ้นี่เลยเออแนวแบบ
さて、どんな魔法を見せてくれるかな。
แนวแบบ แนวมึง แนวมึงไม่ต้องออกอ่ะเอางงว่าลดแล้วลดความคล่องตัวลดอีกลดอีกลดอีกลดลงไปอีก
いやー、参ったね、どうも。
<laughs> แนวนั้นก็เล่นได้นะครับ อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน เพราะว่าแม่งจะลดกันแบบชิบหายกันหน่ำเลยอะดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าสำหรับตัววาเนซ่าเนี่ยควรมีติด ไอ ดี ผมบอกเลยว่ามันเล่น พี วี พี อ่ะแล้วมันหลากหลายจริงๆ แล้วมันเราเราเราจะไม่ได้พูดถึงแบบอ้าวเขียวล้วนนะครับอ้าวฟ้าล้วนนะครับตีดีเราไม่ได้พูดเรื่องนั้นกันแล้วนะตอนนี้เราติดประเด็นนั้นปิดไปเลยนะครับถ้าหากมีตัววาเนซ่ามาคือแบบมันโกงจริงๆอ่ะเออส่วนปาร์ตี้อ่ะจะเล่นแบบไหนดีที่สุดเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกันอีกหนึ่งทีแต่แน่นอนว่าในส่วนของตี้อนาคตเนี่ยที่เพื่อนๆอาจจะรอทำกันอยู่ก็คือเป็นตี้ในส่วนของแมกนาประมาณนี้อันนี้คือตี้อนาคตถามว่าเล่นได้ไหมถ้าเจอในส่วนของวาเนซ่าคำตอบคือเล่นได้ครับแต่เนื่องจากถ้าหากวาเนซ่าผมไม่รู้ว่า speed มันเท่าไหร่สมมุติถ้า speed มันเยอะมากพอมันออกตัวก่อนมันจะปกป้องตัวเองหลังจากที่มันปกป้องแมกนาจะชี้เป้าตัวมันไม่ได้ดังนั้นถ้าหากชี้ไม่ได้เมื่อไหร่ปุ๊บเสร็จผมบอกเลยเสร็จแต่ถ้าแมกนาได้ตีก่อนวาเนซ่าก็ไม่ได้ออกเช่นเดียวกันโอเคป่ะดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าเออตี้แบบเนี้ยก็ยังน่าสนใจอยู่ดีสำหรับผมนะสำหรับผมนะตี้แบบนี้ถือว่าตอนนี้น่าสนใจมากเพราะว่า พี พี ในเซิร์ฟนอกตี้นี้คือ meta นะครับเนื่องจากว่าเปิด turn มาในส่วนของแมกนามันให้ไฟเผาเนาะแล้วทีเนี้ยไออย่างตัวละครเกย์อ่ะถ้าห้าดาวนะผมเลยต้องต้องห้าดาวนะครับ
マブダチは助けないとな。
ก็จะทำให้อีกฝ่ายไฟเผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยคือไฟมันจะไม่หยุดเผาเลยครับมันเผายังไงมันก็เผาอยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะมันอยู่อย่างนั้นเลยยกเว้นอีกฝ่ายจะมีตัวโนเอลตัวนี้เพื่อลบแต่แน่นอนว่าไม่มีใครปั้นผมเชื่อแบบนั้นดังนั้นผมเลยปั้นโนเอลมาไว้ห้าดาวแล้วนะอันนี้คือปั้นรอแล้วนะเพื่อเอามากันตี้เมื่อกี้
まったくもう
เห็นป่ะเออแต่ว่าทีนี้
急がないと遅刻するわよ。
โนเอลฟ้าล้วนอาจจะสู้วาเนซ่าได้ไหม <laughs> ไม่มั่นใจเลยว่ะอันนี้ผมไม่กล้าตอบก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าน่าจะเห็นภาพเนาะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าปาร์ตี้ไหนดีที่สุดกับวาเนซ่ากับโซละแต่ตอบได้ตรงนี้เลยว่าต้องมีทั้งคู่แบบไม่ต้องพูดเยอะ